รถพี่อันนั้นรถพี่ป่ะรถเองอยู่ซ้ายป่ะ เออ
น่ารถพี่พิกไง
ใช่ใช่แล้วผมอยู่ซ้าย
ใช่ถ้ารถพี่หัวมันโผล่ไอ้เหี้ย
เปอร์ตายได้ไงเปอร์มันยิงเปอร์ตายน้ำเหรอ
แม่ผมจะขึ้นไป
อ๋อ <laughs>
นอนอ่ะตรงกล้องผมเลยน่ะจะถึงอยู่ละ
อย่างไอ้เหี้ยแม่งกักไว้แบบหมดเลย ไม่นอนเหลี่ยมซ้ายอินฟินอ่ะชิลเลย
โดน 20น็อกนะโดน6
ตีกันอยู่ขวา
ปินตาย
น่ะอินฟินตาย
บ้านก็ยิงนะบ้านน็อกหนึ่งนะในบ้านนะ5 กับ 5 กับ 7ปะ15 กับ 7ปะไม่แน่ใจวะ
หรือเจอนักประดาดำน้ำ
ใช่ 15 กับ 7 7 7น็อกหนึ่ง 15 น็อกสอง7น็อกสอง
แม่งโดนมนุษย์กบไง โอ้
ริมน้ำ
ย
เรียบร้อยหกนอก
หกเนาะ อินฟินกับไอ้นี่ปะ ตีน
ไม่มีใครสนใจพี่เลยตอนนี้
ตายอ่ะ
BM นะขวา BM กับ XSP
เอ๊ะ ไหนวะรถอยู่ไหนวะ
ตีเนี่ยตีพี่เต้อะซ้ายไกล
นี่รถกู มันน็อกอยู่ปะน่ะ
ต้องยังคานอยู่เลย
ไปตายเนาะ
ใช่ น่าสนใจนะผมว่า
ขึ้นไปร้านแล้วพี่ก็ลงมาเลย
ซ้ายอินฟินตายหนึ่งนะ
น่าสนใจนะ
ใช่พี่
ไอ้
หน้า
เฮ้ย
เหี้ยแม่ง
จริงๆเลย
มัน
เหยียบไปแล้ว
เหยียบแล้วปะ เหยียบละ เฮ้ยเฮ้ยลงน้ำ ไปนั่งได้ด้วย
ฟินตายวง
อ๋อสัตว์นี่มัน
นั่งได้
ยังว่าย
ยังรอดอยู่
ดิ
น้ำอยู่เลย
ตายซะ
สายครับ
ตัดเนี่ยดักสุดอ่ะมึง
ถ้าพี่ฆ่าขวาได้เรามีลุ้นแชมป์พี่แต่ถ้าฆ่าซ้ายก็
ต้องขวาออกก่อนเว้ยถ้าขวา
หนักนิดนึง
ออกกับพี่ปิ๊กไปได้เว้ย
ลองโดนเนทนะซ้ายมันได้ยินแล้วนะผมบอกละ50
ยังหมด
วิพี่ชิวๆเลย
เอ๊ะผาแดงอะแม่งโดนกู
นั่งได้อยู่นะ
พี่สโมกได้นั่งแล้วพี่สโมกก็พี่สโมกไปก่อนเผื่อขึ้นได้
นั่งได้อยู่
สโมองพี่มีกี่ลูกครับพี่
สมองพี่มี7
โอเคสวยเลยพี่ต้องปาตอน 15 วิอะพี่ถ้าปา
ชิว ชิวเลย
โอเคเตือนพี่หน่อยนะ
15 วิยังมีเวลาปาพอ7 ลูกได้ต่ออีก20 วิพี่เล่นไปก่อน
เนินนอนเนินได้อยู่ พระองค์บีบข้างบนแล้ว
งงดิ
โอ้
งงไอ้เหี้ยนี่งงกูอยู่ไหนงง
มันหา มันหาพี่พีกอยู่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูจากไหนวะ
หาอะไรควัก
เฮ้ยสูงไม่ได้ว่ะ
พี่ปาได้เลยนะพี่7 ลูกอะ ปาเป็นทางที่พี่จะเล่นอะ
นอนเดินหน้าเนาะ
เกิดไปนอนได้
อยู่ในวงวะ
เนี่ยนะพี่เห็นปะเนินหลุมซ้ายอ่ะอยู่ในวง
เออ
ติดอยู่ติดอยู่พี่
เชี่ยมึงไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เก่งแล้วไงมึงไปเก่งซะแล้วไง
เป็นสวย
มึงไปเก่งซะแล้วว่ะ
เวลาวงยังไม่ได้ยังไม่มา7น็อก7 น็อก7น็อก
เอ้ยมันยิงกันอยู่เวท7น็อก
มันน็อกมันน็อกเอ็กพีน็อกนะขวาบนน็อกนะ
โอเคโอเค
ไม่มันขึ้นไปตีละ
ซ้ายวิ่งอยู่ตัวหนึ่ง ขึ้นรถ
สวย
ไป6น็อก ก็ให้สโมกไปเว้ย
เพื่อนขับลง
ขับลงมาโดนเนตกูนะ
ทิ้งไม่เน็ตอีกปะ
เน็ตได้นะ
สวย
นี่
แอบ
ชุบอยู่หลัง
อยู่หลังรถเลยพี่
ปักกี้เลย
กี่
ปั๊ม เฮ้ย ใส่
มันน็อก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 
น็อกอีกตายน็อก
เชี่ยงงวะ
เหลือขวา
วงพอดีเลยวงพอดีเลยพี่
นอนได้พี่นอนได้ ชิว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 
ลาคิวได้
เหลือ 2-1
เหลือขวาตัวหนึ่ง
เหลือ2-1-1นะ2-1-1
เอ้ยมันตาย ยังดิยังไม่ตายดินี่มันสโมก
ยัง อยู่ไหนสมองหน้าไปกินไง
2-1-1 2-1-1
ต้องให้มันช่วยเราอะยังฆ่ามันไม่ได้
พี่ต้องยิงตัวซ้ายบนให้น็อกอะพี่ถ้าซ้ายบนน็อกจะเหลือหน้าพี่กับขวาตัวหนึ่ง
โอเคเลย แต่สมมติหมดแล้ววะใช้เปลืองยังวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าว
เฮ้ย
มันน็อก
เฮ้ย
สวย
แล้วเจ็ดน็อกเหลือ 1-1นะ
เจ็ดน็อก
เจ็ดน็อกเอวินลาได้พี่
ตามได้ สวยเหลือขวาตัวหนึ่งแล้วก็ซ้ายรถตัวหนึ่ง
ยิงตัวล่างได้
สวย 1-1 พี่
สวยเหลือ 1-1 พี่
ต้นไม้ต้นไม้ตรงขวา
แล้วต้นไม้ขวา
มาดิ
ไป เฮียเลย
เอ้ยเจอพี่กูหน่อย
จอด
เฮ้ยกูก็ได้นี่หว่า
เฮีย กระดาแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งเจอมนุษย์กบ
เอ้ยเจอกบกูหน่อย
ไอ้เปิ้ลมันรีบอ่ะเปิ้ลไม่รีบอ่ะเปิ้ลดูดีถ้าเปิ้ลไม่รีบเปิ้ลได้เล่นอ่ะเปิ้ล ถ้าเปิ้ลไม่รีบเปิ้ลได้เล่นนะเปิ้ลเปิ้ลรีบเปิ้ลอดเล่นนะ
เอ้ย
เอาได้เอาได้อยู่เอาได้อยู่
เปิ้ล
เป็นได้
ออกขวามาเดี๋ยวพี่รอยิง
อาจจะตีอ่ะเฮ้ยมันจะตีอ่ะ
มาแล้ว
เจ็บละ
สองตัวสามตัว
บ้านผม
ตกหนึ่งตกหนึ่ง
ล่วง
ไป
เล่นในบ้านเปิ้ลใน
ตกหนึ่งชนพี่สาม
บ้านผมสองตัวในบ้านผมสองตัวผม
บ้านเล่นดิเล่นดิเปิ้ลเล่นดิ
น็อกสอง
เนตอยู่พี่กิพี่กิว
สวยสิ
น้องอีก
สวย
น้องอีก
แล้วตัวเดียวละ
ติดไฟพี่กิว
เร็วเข้ามาเร็วเข้ามาสวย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 
หมด
Watch out!
ในวงนั่นเนี่ยเฮียมีรถขับอยู่ตรงเนี้ย
Marked a location.
เงียบกริบ บนเขาเงียบ
แต่บนเนี้ยไม่มี
Watch out!
ไม่รู้อ่ะอันนี้
ก็รถอะไรอ่ะ
เขาเนี้ยมี นะเขาซ้ายอะมีนะ
Watch out!
บักกี้ผม
เขาซ้ายมีบัก
ก็รถอะไรอ่ะ
ไปปะล่ะ
กี้จอด มักเหลืองอะ
บักกี้พี่
มาดิมาดิ เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
ยางแตกปะวะนะ
เดี๋ยวกูเข้าไปเล่นเกาให้
พี่จะไปไหมพี่เอารถไป
เก็บเพจเพิ่มหน่อยเพจแม่งมีลูกเดียวเองเนี่ย
เล่นบ้านไว้คนนะ วงหน้ากูวงหน้ากู
รถ
เฮ้ยหลุมไม่มีนะเว้ยมาหลุมบ้านมาหลุมบ้านหลุมกูไม่มีนะเว้ยหลุมเนี่ยหลุมเทพเนี่ย
ได้ เอารถใหญ่ไป
รีบมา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 เดี๋ยวโดนกูโดนทิ่ม
กูกำลังไป ไปแล้วไอ้เหี้ย
เอาไปเงียบมาก
โอ้กูแหลกกูแหลกมากกูค้าง เลือดกูลด
ตกครั้งแรกตกครั้งแรก
เลือดกูลดอะไร
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮียโทรศัพท์กูก็มีเสียงกับชาวบ้านเขาเหมือนกันนี่หว่า
ห้องซ้อมเป็นหมดแล้วพี่ คนละหลุมนะ
สโมกมีลูกเดียวนะ
เฮ้ยเนินยิง
Watch out!
ผมมีในรถบักกี้ผมอะพี่
ฟรีเนินยิงฟรีหาไปยิงดิหาไปแจมดิหาไปแจมดิหาไปแจมดิ เจ็บตัวนึงเจ็บตัวนึง
ระวังเข่านี่อีกนะเข่า
บนหัว
มาเนี่ย
Watch out!
ตัวมาก็มีนะ
โอเคโอเค
เขาสูงแม่งยังไม่อยู่วะกูชิบหายเลยเนี่ยกูออโต้ตายเลยเนี่ย
มันนอกวงมันนอกวงมันนอกวง
โอเค
40 วิมันต้องลงละ
เฮ้ยมันลง แล้วนะกำลังลงแล้วนะเขานั้นนะตะกี้หันไปเห็นแบบ
Watch out!
เออลงแล้วพี่ลงแล้วลงแล้ว
มันเล่นได้แค่ห้องน้ำหน้าเราเว้ยมันเล่นได้แค่ห้องน้ำฝั่งนี้
Watch out!
กูอยากเดี๋ยววงเดินเดี๋ยวกูฉีกไปเล่นกองฟางหลังนะ รอวงก่อน
ได้พี่
สมมติ
ที่ไปก่อนได้เลยเนี่ย
ไม่สวยเว้ยไปก่อนมันโดนลมยิงอ่ะ
เพียบไป
เดี๋ยวตอนวงเดินเปิ้ลพี่ฝากสโมกกองฟางนี้หน่อย ดิ
Watch out!
สักกองฟางหนึ่งอะกองฟางไหนก็ได้ตอ
ได้
เดี๋ยวพี่มองให้ก็ได้
นวงเดินนะตอนวงเดิน
เอ้ยรถจะ ลง
Watch out!
ไปลงไปลง
จะลงฟังจะลงฟัง
สองคันนะสองคันนะ ลงฝั่งนี้ลงฝั่ง นี้คันหนึ่ง
Watch out!
ไปต่อ
เอาส่ง
ขับมาเล่นชิ้นเนินซ้ายตัวหนึ่งนะเนินมาร์คเหลืองอะ
เปอร์คานมาเปอร์
หลุมมาร์คเหลืองตัวหนึ่ง
ได้
น้องเขาส่งน้อง
เอ้ย
เฮ้ยสวยสวยเขาสูงสุดน็อก
ไปติดเก่งซะแล้วไง
นี่ครับ
ยิงจังเลยสัตว์
มันมีตี้เข้าไปข้างหลังเลยมาฟ้าระวังโดนมาฟ้า
กูเล่นอยู่กับใครเนี่ย
เอาผมโมมีกระโดดอยู่
ยิงนะ
Thank you.
mark เหลืองที่พี่ mark ตัวเดียวนะแล้วก็กองฟาง mark ฟ้าไม่รู้กี่ตัว
กองฟางนี้
Watch out!
โอเค
ตัวหนึ่งเหมือนกัน อย่างละตัวอย่างละตัว
โอเคโอเค
แหม
อันนี้3คิวข้างบนนะ วงอัพนะ เดี๋ยวไม่ได้ smoke เลย
พี่กองฟางนี่มา
ผมมองให้อยู่ฝั่งไกลเอ้ยมีคนชี้บนหัวผม
กองฟางมา
เฮียละ
มันจะมาเนตนั่นอะบนหัวผมอะ
Help!
โอ้โห
รอดป่ะพี่เกียว
ไม่รอดไม่รอด
มันเป็น
ไม่มาไม่น่ามาเลยว่ะ
โอ้กูใช้ชีวิตลำบากเลยอย่างเงี้ยมึงมางี้กูใช้ชีวิตลำบากเลย
มันเนตใส่เปอร์อยู่นะบนหัว
สโมกหมดแล้วนะ
เอ หลังพี่แม่งมีสโมกด้วย เฮ้ย
สวย
บนหัวเปอร์น้องหนึ่ง
สวยดิ
บนหัวผม
ทีมสอง
หมุนขึ้นไปทำแม่งสวยดีว่ะ
น่าจะยากข้างหลังมีเนี่ยส
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
มีเนตหรอ
โมกลืมเลยสโมกลืมเลย
ลองแล้วอีกสอง
เอ้ยแม่
เอ้ยมันน้องอีก
เมตร
งน็อกอีกปะเนี่ย
มันน้องอีก
21อันนี้21น็อก21น็อก
เผื่อปาดได้
ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบนะเปอร์ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโดนหลังยิงเปอร์
มัน 12ไม่ใช่เหรอวะ เอาเลย21
ไหลตายตัวหนึ่ง
ที่พี่เต้
ตาย
ไหลตายหนึ่ง
หมด
หมดดิ
หมด
เออโดนไฟ
กลับมาได้นะเปอร์
เรา
ดิพี่
กลับมาได้นะเปอร์กลับมาได้นะ
ลองสโมกนี้ลองสโมกพี่ลองสโมกพี่ สโมกขวาเนี่ย
ไปฟังมีคนเข้านะ
นอนนะเปอร์นอนไว้ก่อน
บักกี้ข้างบนขับนะระวังมันลงมาหม่งนะข้างบนเล่นได้ปะข้างบนเล่นได้อยู่ขอบถนนไอ้เหี้ยเด็กกูได้ด้วย
อย่าให้มันเข้าฟางผมอะพี่ฟางผมอะฟางผมมาในวงอะเน็ตในวงได้นะ
มันสโมกอยู่อ่ะ
พี่รอยิงช่วย
ขับแล้ว
เป้ขับออกหัวแตก
เจ็บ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 
ขวามันอยู่ไหน
ไม่น้องขอไปตายแล้วตายแล้วตายแล้วควันขึ้นแล้ว
เอ๋ยไอ้ที่บนหัวแม่งเนี่ยจะเนต
กลัวมันหัวกดอ่ะ อืม
ตรงนี้นะวงตรงนี้นะวง
นอกวงแล้วนอกวงแล้วหนึ่ง แปดนอกวง
บนหัวพี่อย่างน้อย2 ตัว
มันหัวมาแล้ว
โอ้โหตามไม่ทัน ต้องขึ้นเล่นนะเว้ย
อินฟินหมดอินฟินหมด เปอร์ลงก่อนเปอร์ลงก่อนเปอร์ลงก่อน ยิง
นี่
มันห่วง
กดกองฟาง
มีกองฟาง
ละมันห่วงละ
ให้เปอร์ได้ปะเปอร์จะตายอ่ะ
หลังไอ้สัตว์
ห่วงพี่อะไร
ไม่แบบ
มันจะมุดทำนะมันจะมุดทำนะ
ห่วงเราไปเนี่ย วนขึ้นมาข้างบนวะ
ตีกันอยู่
มาทำกันมาทำกัน กูเนี่ยนะ
มันตกแล้วน็อกตัวหนึ่งมันอะ
แปดน้องหนึ่ง กิดระวังโดนหลังยิงนะเว้ยเพื่อนอะไรก็ได้ระวังโดนหลังยิงอ่ะอินฟินหมดนะ
อินฟินตาย
อยากเล่นมันหัวว่ะ แต่ไม่มีสโมกอ่ะ
ไม่ใจเย็นใจเย็นมันเหลือแค่นิดเดียวเองมันเหลือแค่1-2เอง
เนี่ย
เหลือ
1-2-3เนี่ย
ข้างล่างอะตัวข้างหลังอะตัวหนึ่ง
หลังสองตัวกับกองฟางหนึ่งตัวเว้ย
Marked a location.
ใช่
กองฟางหนึ่ง
เหลือหลังหนึ่งตัว
ใช่
แล้วก็ข้างบนพี่สโมกปิดกอง
กองฟางหนึ่ง
เอาง่ายๆคือรอข้างบนอ่ะรอ
ฟางไปแล้ว
รอข้างบนลงพอเว้ย
ข้างบนรอข้างบนจบเลยใช่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอย่าน็อกก็พอ
ข้างบนน็อกตัวหนึ่ง
สวย
บนน็อกอีก
เฮ้ยงั้นแสดงว่าข้างบนมีสองตัว
ที่น่าขับรถเล่นวะ
ใช่
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เดี๋ยวพี่เล่นให้
พี่พลิกปะพี่พลิกมาดิ
ไม่ต้องรีบ
เดี๋ยวพี่เลี้ยวให้เดี๋ยวพี่เลี้ยวให้ข้างหลังพี่สโมก
ได้
ผมมองให้ผมมองฟังฮะไปเลยไปเลย
ปิดมันแล้วอ่ะ
เปอร์สวนเปอร์สวน
ไปเลยไปเลย
อ๋อมันออกไม้ลัด
มาโดนลัดตัวนึง เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เดียวตัวเดียวสวย
ตาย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 
3-1 3-1 3-1ดึงได้ดึงได้ดึงได้ชิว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 
ไม่รีบไม่ต้องรีบ
สบายสบาย
ดึงเสร็จแล้วเดี๋ยว
Watch out!
มันในวงนะ
เนี่ยลงไปเล่นขวาได้เนี่ยกลับไปเล่นหลุมพี่ก็ยังได้เนี่ยตรงเนี้ยอยู่ในวงแล้ว
เปิด ที่มันได้เลยพี่ที่มันได้เลยเปิดล็อกฟรีเปิดล็อกฟรีเลย
เออ
หัวแตกแล้วหัวแตกแล้ว
เปิดล็อกฟรีเลย
Thank you.
เปิดอย่าเพิ่งวัดเปิดอย่าเพิ่งวัดเราเพื่อนปั๊มยาเราอย่าเพิ่งวัดอย่าวัด
6 วิเต็มยาพอดี
เดี๋ยวเพื่อนบอกวัดวัดใครวัด
เปิดดิ
เอานะ
เราเดี๋ยวพี่เลี้ยง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ต้องทีมฝั่งซ้ายนะทีมฝั่งซ้ายนะขวาเปิดไม่ได้
ได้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 
ขับซ้ายได้ขับซ้ายได้ อยู่ฟังหลังนะอยู่ฟังหลัง
Marked a location.
เพื่อนหนี
เฮ้ยกูล้มไปด้วยนะตะเกียกูแอบล้มด้วยนะไอ้เหี้ย
เฮีย
One.
พี่พลิกตัวเปลี่ยนเกม มาปุ๊บสองไก่
เซ็นสัญญาเลย
เนี่ยอย่า
8 คิว